แอนโทนียอมรับแผนซ้อมแมนยูต่างจากอาแจ็กซ์ แอนโทนีปีกของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าการฝึกซ้อมของแมนยูแตกต่างจากที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะอยู่ภายใต้เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมคนเดียวกันก็ตาม โดยแอนโทนีเผยว่าการฝึกซ้อมแตกต่างกันมากแต่ตอนนี้จิตใจผมพร้อมมากที่จะเรียนรู้ผมรู้ว่ามันจะเข้มข้นมากแค่ไหนเพราะผมติดตามพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดผมเตรียมตัวฝึกซ้อมอย่างหนักและการที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ผมต้องพยายามและพัฒนาแนวทางฟุตบอลของผมเรากำลังทำความรู้จักกันมากขึ้นทุกวันและทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด ทั้งนี้แอนโทนีเริ่มต้นกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากยิงประตูแรกให้แมนยูเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลจ่าฝูงของตาราง สามต่อหนึ่ง เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาและนับเป็นเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นที่เขาสามารถทำประตูให้ต้นสังกัดใหม่ได้หลังย้ายจากอาแจ็กซ์อย่างเป็นทางการ